เข้าไปใส่ซอยนี้เหรอครับซอยน้ำเชี่ยวๆเนี่ยนะ โห มันจะไปยังไงเนี่ยพี่ เดี๋ยว
ไปเลยเจมส์ ครับตอนนี้เจ้าที่ 3 นายไปก่อนล่วงหน้า1 นายนะครับ กำลังข้าม กระแสน้ำเชี่ยวไปเพื่อที่ไปทำระบบเชือก เพื่อที่จะเข้าไปลำเลียง ผู้สูงอายุนะครับแล้วก็เด็กแล้วก็มีผู้ป่วย